ครับขออนุญาตเพิ่มเติมท่านอาจารย์นะครับว่า ฉันข้าวฉันภัตตาหารอยู่ก็ไม่ไหว้นะครับหรือว่านุ่งห่มไม่เรียบร้อยอยู่ก็ไม่ไหว้นะครับแล้วก็ ท่านกำลังทำกิจอย่างอื่นอยู่เช่นกิจส่วนตัวนี่ก็ก็ไม่ไหว้นะครับก็ไม่ไหว้กันแล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะไม่ไหว้เด็กก่อนเด็กก็จะต้องไหว้ผู้ใหญ่อันนี้ก็เป็นเรื่องของการกราบไหว้เคารพตามลำดับผู้ที่บวชก่อนที่แก่กว่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้าอย่างสมมติว่า เป็นภิกษุอย่างนี้เนี่ยคือพระเถระท่านนั่งอยู่ถ้าจะกล่าวธรรมอย่างผมกล่าวขึ้นมาอย่างนี้เป็นอาบัติทุกกฎเพราะต้องขออนุญาตจากท่านก่อนว่าขออนุญาตที่จะต้องกล่าวธรรมอย่างนี้หรือว่า ในกรณีที่ที่จะต้องปิดเปิดประตูหน้าต่างก็ต้อง ขออนุญาตท่านก่อนถ้าท่านไม่อนุญาตก็เป็นอาบัติทุกกฎ หรือในกรณีซึ่งท่านนั่งอยู่แล้วก็นั่งที่สูงกว่าก็เป็นอาบัติทุกกฎและในกรณีซึ่ง ท่าน นั่งอยู่ แล้วเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี้ต้องขออนุญาตทั้งหมดนะครับเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องมารยาทหรือท่านอาจารย์พูดอยู่แล้วผมสวนขึ้นไปพูดสวนลักษณะอย่างนี้ท่านก็ปรับอาบัติทุกกฎสำหรับพระภิกษุเช่นเดียวกันจะเป็นความละเอียดเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของ การประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยนะครับก็ก็ก็เป็นมารยาทที่ดีงามเช่นนั้น นะครับท่านอาจารย์ครับ